นะครับใครมาที่หลัง ท่าน เอาโลงของพ่อเขาใส่ให้หมดใส่ข้างๆไม่ค่อยใส่ ทุกชิ้นเอาให้หมดนะครับ ไม่เอาไว้ไม่เอาไว้เผาหมดนะครับเผาหมด นะทุกชิ้นเลยนะครับเอาเผาหมดนะครับไม่เอาไว้นะครับ นะให้สมบูรณ์หมดนะครับ นะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอาเก็บเข้าหมดนะครับไม่เอาไว้นะครับ
บอกพี่ดอกเอาไม้จันทร์อ่ะเก็บ
ไปเก็บดิแกไปเก็บ ไปเก็บ
ข้างหลังพร้อมไหมครับ
ว่า มังสวิรัติ จำรูนยิ้มอยู่เห็นป่ะนะ ไม่หลอกไม่หลอกถูกแล้ว เดี๋ยวลองกินไข่วันละใบสองใบให้ฟัง ลองให้ฟัง
แน็กไปหัดร้องเพลงพ่อไปด้วย
อะไรนะ ไปสบายแล้ว ลำบากคนเปิดโลงกลับ ใครหลวงพ่อโตใครหลวงพ่อโต ใครหลวงพ่อโต ไม่เวลาเขามาเขาจะสวดมนต์เขาอย่างนี้ ไม่ยืน ยิ้มไม่กล้องกัน เร็วกินไข่วันละใบสองใบก่อนกินไข่วันละใบสองใบแล้วก็ทำอย่างนี้
โควิดโควิด
อะไรนะ โอเคโอเคนะ โอเคขึ้นนะ อ๋อ ไม่รู้ที่นี่เขาทำหรือเปล่า เหรอ เดี๋ยวต้องรอวันอังคารถึงจะไปลอยอังคาร อ๋อแล้วลอยได้เลยปะหรือต้องรอวันอังคาร เหรอ ลอยกระดูกวันอังคาร ลอยกระดูก เออ อะไรนะโอ้ยจำรูนไม่ใช่มึงนี่หรอก แก่เรายก เป็นยังไงเข้า แม่ ให้ผมวาด
เปลี่ยนนะ สีทนได้
จ้ามีตังค์
สีทนได้เปลี่ยนนะ
ทำไม อ๋อทำไม
สีทนได้ สีทนได้
อ๋อ ไอ้จ๋อมาปะ ไม่น่ามาส่งพ่อ
อ่ะดูโทรศัพท์อีก
วันนี้ลุงจรัสไม่ร้องก่อน
นี่เลยถือนี่เลย
ไม่เอาไปลอยเลย ลอยได้เลย ไม่ต้องรอวันอังคาร
แล้วก็ เอายังอ่ะ
พี่นึกว่าเสียงแก
ทำไมไม่เห็นมีควันเลยวะพี่
ไม่ผมพี่นายเพิ่งบอกว่าเสียงแกตรงนี้ พอหางเสียงนะ เสียงคนเลย ตอนนี้แกร้องมาตั้งแต่ ดีขึ้นมาร้องเวทีหรอก ให้ว่า
จำนวนสอง
ตายได้มีแรงเลย
จำนวนสาม
มัน
เสกคาถา
วิธีวางก็จะมา5 นาทีครับ เมื่อกี้เหมือนรถเทศบาลขับ ตายไม่เลย ไปแล้วไอ้เหี้ยงอนแล้วไม่อำมันตายอ่ะ ไม่อำมันตายบ่อยเหี้ยมันก็งอนเลยดิ ไปแล้วใส่กินขาสั้นไม่กล้าเข้ามาหรอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แหม่มไปไหนวะ
ไม่เป็นไร
ตัดหน้ากล้อง
อีก3 เดือนนะ
ไปแล้วพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้